สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับค่ายรถเกี่ยวเทมโก้
ครับ
ครับผม คือ มันสะดุดตาเหมือนว่ารถมันเหมือนหุ่นยนต์มันเท่ครับ เข้ามานี่สะดุดตาเขาเลยอยากให้พี่เขาแนะนำครับ ว่าค่ายนี้มีอะไรจุดเด่นอะไรบ้างครับ
อ๋อครับผมจริงๆรถเรา รถเกี่ยวข้าวแทมโก้ใช่ไหมครับ จุดเด่นก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าใช้เครื่องจักรผลิตเป็นเครื่องจักร เพราะอันนี้จะเก่งเรื่องเครื่องจักรอยู่แล้วเครื่องจักรหมายถึงอะไรฮะเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องจักรคนหมายถึงเครื่องจักรเครื่องตัดเครื่องพับเครื่องกลึงเครื่องอะไรนั่นคือความหมายคือ
เครื่องเชื่อมเลยเครื่องจักรกลหมดเลยไม่ใช่คนลากแม่
เป็นเครื่องจักรกลหมดเลย แหม
เนี่ย
ก็ยังมีอยู่นะ
อะไรไม่อยู่อะ
ก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่า
ในบางส่วนใช่ไหม
แต่เป็นบางส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วโรงงานของเราใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยมาเป็นผลิตเป็นเครื่องจักรเป็นรถเกี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่างานทุกอย่างนะครับในตัวรถนะครับเราไม่ได้ใช้เหล็กรางเหล็กฉาก ในท้องตลาดนะครับเอามาผลิตเป็นรถเกี่ยวไม่ใช่ละทุกชิ้นเราพับขึ้นรูปใหม่
ไปเดี๋ยวพูดไปแล้วพาชมด้วยเพราะว่ามันมีความสวยของรถ
เออได้ครับ อ่าฮะครับ
นะอย่างเช่นพวกช่วงล่างนี่ก็คือขึ้นใหม่ ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับใช่ก็คืออย่างช่วงล่างเนี้ยถามว่าออกแบบใหม่ออกแบบใหม่หมายความว่าคือลูกค้าเขาก็จะชอบหมายความว่าที่เป็นช่วงล่างแบบคานแข็งคือแบบโล่งๆสะดวกสบายถอดง่ายสะอาดซ่อมง่ายอันนี้เราก็ออกแบบใหม่ทำให้อย่างนี้อย่างหัวเฟรมเนี้ยเราก็มีการดามให้แข็งแรงเพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นล้อนำมันจะแบะหัวเฟรมมันจะแบะ
ครับ
นี่เราก็ดามให้มันแข็งแรงเราก็ออกแบบอันนี้พวกนี้เราก็ใช้เครื่องจักร เครื่องจักรพับขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับอันเนี้ยคือตั้งแต่นี้ขึ้นมาเป็นชิ้นเดียว
อ๋อนี่ไง เดียวกันเลย
คือพับเป็นชิ้นเดียวนะครับอันนี้คืออันบนคือดามให้มันแข็งเฉยๆเราไม่ได้เอาเหล็กอีกชิ้นมาต่ออีกชิ้นแล้วก็เชื่อมไม่ใช่เราพับเป็นแบบเป็นหัวเฟรมเอามาชน
ครับ
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า เป็นเหล็กดามมันก็เป็นชิ้นเดียวดามใหญ่ลงมาข้างล่างเลยนะครับมันก็จะเป็นหน้าแปลนเหมือนแมคโครรูปลักษณ์ครับเราทำเหมือนแมคโครเลยนะครับประมาณอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งตัวเดินครับโรงงานผลิตตัวเดินก็เป็นโรงงานที่ผลิตให้กับตัวเดินพวกโคมัสุ แมคโครอะครับ นะครับตัวเดินนะฮะเราก็อันนี้ก็เป็นของใหม่จากต่างประเทศโรงงานเดียวก็ผลิตให้กับพวกโคมัสุแคทต่างๆเนี่ยครับเป็นโรงงานเดียวกันตัวเดินเราสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ตัวเดิมใหม่
ตัวเดินใหม่ตัวเดินใหม่ใช่
อันนี้ก็ใหม่ทั้งคันเลยเหรอ
ตัวนี้
เห็นบอกเครื่องก็ใหม่ด้วยใช่ไหม
ใหม่ทั้งคันใช่ใช่ใช่ของเราจะใหม่ทั้งคันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตะกี้ที่บอกว่าใช้เครื่องจักรทางเครื่องจักรจะดูโครงสร้างนะครับพวกนี้เห็นไหมครับว่าเราจะพับครึ่งลูกและที่สำคัญเขาเรียกว่าเราออกแบบตามหลักวิศวกรรมนึกออกไหมว่าลักษณะตรงเนี้ยมันจะต้องทำเป็นแบบแรงบิดเราก็ทำตรงนี้ทำไมเหล็กทำไมต้องเป็นตัวแซด รับน้ำหนักกด รับน้ำหนักบิดด้วยเห็นไหม
อ๋อ ออกแบบ เขียนแบบมา
ถูกต้องคือเขียนแบบโดย AutoCAD ก่อน แล้วก็มีการเขาเรียกว่าทดสอบในระบบคอมพิวเตอร์ก่อนว่า อันนี้ต้องรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ไหมครับออกแบบมาก่อนออกรับน้ำหนักได้เท่าไหร่แล้วควรจะทำยังไง
อ่า
อันนี้ออกแบบในคอมพิวเตอร์ก่อน ถึงจะมาผลิตเป็นต้นแบบ อันนี้ก็คือที่ช่างเก่งถามตะกี้ความหมายคือเครื่องยนต์ใหม่
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในเอเชีย ที่บริษัทอีซูซุ ที่บริษัทอีซูครับ หมายความว่าเขายอมขายเครื่องให้กับเรา
อ๋อ
หนึ่งในเอเชียงั้นกว่าที่เราจะได้เครื่องอีซูนี้มาเราต้องใช้เวลา2 ปีมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเราได้เครื่องยนต์อีซูซุใหม่ 6HK 261 แรงม้า
เครื่องใหม่เลย
เครื่องใหม่เลยใช่ใหม่แกะกล่องถ้าช่างเก่งซื้อไปก็ใช้เป็นคนแรกเป็นมือแรกนะ
ใหม่ทั้งหมด
เป็นมือแรกครับผมอีกอันหนึ่งหัวใจของเราก็คือตัวปั๊มมอเตอร์
ปั๊บ
ตัวปั๊มมอเตอร์ก็คือจะเป็นอีตัน อีตันก็คือถ้าเกิดอย่างช่างเก่งอยู่ในรถในตระกูลแมคโครใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะเข้าใจว่าไอ้ตัวนี้ปั๊มอีตันเป็นปั๊มแฝดเป็น double ปั๊มอันนี้ใหม่ต่างประเทศ
ใหม่
เป็นใหม่
อันนี้เขาเรียกปั๊มแฝด
ปั๊มแฝดใช่เป็นปั๊มแฝดถ้าที่ผ่านมาที่เห็นจะเป็นปั๊มแยกมันลูกใครลูกมัน อย่างนั้นจะคนละอย่างอันนี้คือปั๊มแฝดเป็น double ปั๊ม
อ๋อ
ถ้าในแมคโครครับจะเป็นปั๊มแฝดอย่างนี้หมดเป็น double ปั๊มหมด คือแม่หมายความว่ามันเอาสองลูกมาติดกันเห็นไหมแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาช่างเก่งเห็นจะมันจะรู้ลูกใครลูกมันจะอยู่คนละฝั่ง
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าปั๊มแยก
อ๋อ
ใช่อันนี้เป็น double ปั๊มคือแล้วที่สำคัญพวกนี้คงทนมากช่างเก่งของใหม่อย่างนี้นะเรารับประกันลูกค้าปีหนึ่งแต่อายุมันไป10 ปีไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะครับรวมไปถึงมอเตอร์เหมือนกันมอเตอร์อีตัน นี่กันอันนี้ก็เป็นของใหม่
อ๋อมันตัวเลยนะ
เนี่ยหามามอเตอร์ส่วนใหญ่เขาจะเรียกเลยมอเตอร์เบอร์23ใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละมอเตอร์เบอร์23ปั๊มเบอร์23อะไรเงี้ยครับอันนี้แหละครับประมาณอย่างนี้ใช่แล้วปัจจุบันเราก็มีถึงเบอร์24 24ก็เราก็จะใส่ลูกค้าในสายเกี่ยวข้าวโพดอะไรเงี้ยครับสายที่จะไปเกี่ยวข้าวโพดเราก็
เอาข้าวโพดมันไม่ได้เลยถูกเลยลุยโลกมันทำไมต้องใช้ปั๊มใหญ่
งานหนักกว่า งานหนักกว่าข้าว
หนักกว่าหรอ
ข้าวหมายถึงดินน่ะเกี่ยวข้าวดินมันนุ่มดินมันอ่อน
ครับ
แต่ข้าวโพดเธอที่เอาไปอยู่บนเขา กับดินมันแข็งกว่าการเลี้ยวการอะไรงานภาระหนักกว่า แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็โครงสร้าง การสึกหรอเกี่ยวข้าวโพด เปลืองกว่า มาโครงสร้างถ้าออกแบบไม่ดีครับเราไม่ได้ออกแบบรองรับงานเกี่ยวข้าวโพดไว้ครับเอาไปใช้เดี๋ยวมีแตกมีร้าวครับเพราะฉะนั้นของเราก็คือจะมีการออกแบบรองรับลูกค้าเกี่ยวทั้งข้าวข้าวโพดถั่วปอเทืองออกแบบโครงสร้างไว้แล้ว ประมาณอย่างนั้น
ออกแบบไว้เผื่อหมดแล้ว
ใช่เผื่อไปแล้วนะครับทีนี้ อย่างถ้าเกิดถ้าไปดูทั่วไปครับอย่างท่อเนี่ยใช่ไหมครับทั่วไปก็จะเป็นสายพานสายพานกดใช่ไหม
ครับ
แต่นี่ผมก็ทำเป็นเกียร์ เกียร์ก็คือเป็นเฟืองเดยหมูครับใช่ไหมเอามาสุบกันใช่ไหมแล้วก็เอาเกลียวมาใส่ปุ๊บแล้วก็หมุนอันนี้ไม่มีผลในการใช้งาน
ครับ
ใช้นานไม่ต้องใช้สายพานไม่ต้องกลัวสายพานบิดไม่ต้องกลัวปั่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเราก็พัฒนาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโรงงานเราใช้เครื่องจักรผลิตเครื่องจักรมีการออกแบบโดยระบบนะครับพอออกแบบในคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็สมมติว่าเหล็กตัวนี้ทำไมต้องหนาขนาดนี้เขาออกก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์คำนวณแรงกด ว่าผ่านไม่ผ่านทำไมต้องตัวเล็กตัวใหญ่ทำไมต้อง R เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ครับเราออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บเราถึงจะมาผลิต แล้วก็
มันคือว่าเหมือนวางเป็นระเบียบอะดูดิปั๊มก็คือไม่ได้ออกมาข้างนอก ยืดออกมาจากตัวรถปั๊มก็ซุกเก็บไว้ข้างในเลย
เพราะมันเป็น10 ปีครับกว่าจะต้องเอาออกมาซ่อมมาเอามาเช็คมันอยู่เป็น10 ปีก็คือว่าบางคนบอกเว้ยเวลาซ่อมเอาเดี๋ยวมันถอดออกมายากนู่นนี่นั่นก็ซื้อไปแล้วครับอยู่เป็น10 ปีนึกออกไหม
ไม่ต้องถอดมา
ใช่
แต่พอนี้ไม่ต้องถอดแน่นอนเดี๋ยวต้องเปลี่ยน
ไอ้พวกนี้เปลี่ยนง่ายนะจะเห็นว่าสายพานของเราเปลี่ยนง่ายเนี่ยครับเอามือเปลี่ยน3 นาที5 นาทีเปลี่ยนได้เลยชำรุดเราก็ซื้อติดรถไว้ พอซื้อติดรถไว้เสร็จปุ๊บเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนแป๊บเดียวก็เปลี่ยนได้เลยนะครับประมาณอย่างนั้นเกิดใครสายเกี่ยวข้าวโพด
ครับ
จะเห็นว่าตรงนี้เรายกสูงไว้ ยกสูงไว้หมายความว่าเวลาเกี่ยวข้าวโพดนะช่างเก่งตรงนี้เขาเรียกว่าดินโคลนไอ้ดินมันจะปั้นก้อนดินเหนียวนะ
ครับ
มันจะปั้นก้อนไปกับซังข้าวโพดต้นข้าวโพดใช่ไหม
อ่าครับ
แล้วมันจะมาอัดบังโคลน
อ๋อ
อันนี้เราเลยต้องทำให้มันโล่งๆเพื่อไม่ให้ดินมันอัด นะครับ
นี่ปั๊มลมนะครับ
อันนี้ปั๊มลมก็คือ
สะดุดตาเลย
มันมีสองอย่างติดมากับตัวเครื่องเลยก็ได้หรือถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือหมายความว่าเวลา ปั๊มลมมันเสียมันจะได้ไม่ต้องน้ำหนึ่งมันต้องย้อนเข้าเครื่องถูกต้องไหม
ครับ
มันก็ไม่อยู่ข้างนอกใช่ไหมมันก็ไม่อยู่ข้างนอกเราก็ซ่อมเฉพาะจุดถูกต้องไหมมันก็ไม่เกี่ยวกับเครื่องบางคนบอกเครื่องพังน้ำจากปั๊มลมนะย้อนเข้าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับเพราะของเราเป็นเครื่องใหม่เราแยกออกมาหรือจะเอาปั๊มลมติดกับตัวเครื่องก็ได้เราก็มีครับผม
คันนู้นเหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันครับเปรียบเทียบเพียงแต่ว่าคือรถของเราอ่ะมันก็จะมีเล็กกลาง เกือบใหญ่แล้วก็ใหญ่
มีสี่ขนาดเลยเหรอ
<laughs> สี่ขนาดไง
บางค่ายก็ทำขนาดเดียวนะ
ของเรามันมีสี่ไซส์ความหมายคือใครชอบ มีตั้งแต่อุ้มตันครึ่ง
เล็กตันครึ่ง
เล็กตันครึ่งแล้วขยับขึ้นมาเป็นอุ้ม2 ตัน
สองตัน
แล้วก็สองถ้าเป็นตัวกลางตัวนู้นกับตัวนี้อุ้ม2 ตันครึ่งเท่ากัน
ตันครึ่ง
หมายความว่าเล็กสุดอุ้มตันครึ่ง
ครับ
ขยับขึ้นมาคืออุ้ม2 ตัน
ครับ
แล้วก็2 ตันครึ่งมี2ไซส์มี2รุ่น
อ๋อ แล้วก็ใหญ่
แล้วก็ใหญ่คือตัวนี้เลยใช่
กี่ตันครับ
2 ตันครึ่งเท่ากัน
อ๋อ
2 ตัน
แล้วราคาล่ะ
ราคา ของเราถ้าเป็นเล็ก
เล็ก
ตัวเล็กก็เริ่มล้านกลางๆใช่ไหมครับ
กลางกลาง
ล้านกลางๆถ้าเกิด
ซื้อใหม่หมดเหมือนกันไหม
ใหม่หมดเหมือนกันของเราทุกไซส์เป็นของใหม่ทั้งหมดเหมือนกันแต่เพียงว่าเราก็ทำรถมาหลายๆรถให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่สมมติอย่างภาคอีสานแปลงนาไม่ใหญ่มากก็สมมติจะชอบตัวเล็กไปก็ชอบว่าไป
เล็ก ครับ
แต่บางคนบอกว่าอยากให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเกี่ยวได้ทั้งข้าวและข้าวโพดก็มีสักล้านประมาณล้าน 65 ล้าน 7ก็มีนะครับแล้วก็มีตัวกลางเริ่ม2 ล้าน 2 2 ล้าน 2แต่ว่าเป็นปั๊ม23มอเตอร์2348ข้อสเปคเหมือนตัวใหญ่ทุกอย่างแล้วนะครับอย่างคันโน้ความหมายคือ แต่เพียงแต่ว่าเราก็ลดหมายความว่าอะไรที่เป็นเลสอาจจะเอาเป็นเหล็กไปบ้าง พอเกี่ยวจากที่เป็นเหล็กเอาเป็นเลสเพื่อให้ราคามันต่างกัน
อ๋อ
แต่สเปครถมันเท่ากันใช่ไหมอันนั้นราคาต่อกันต่างกันนส2 ล้าน 2กว่าใช่ไหมครับก็ต่างกัน300,000กว่า
ครับ
อันนี้2 ล้าน 7 8ก็คือตัว option เต็ม
อันนี้คือเลทหมดเลย
ใช่ใช่แค่นั้นเอง
อันนี้ก็คือเหล็กมีเหล็กบ้าง
มีเหล็กผสมแต่ว่า
แต่เท่ากัน
แต่ตัวรถเท่ากันใช่
มอเตอร์เครื่องเหมือนกัน
เหมือนกันช่วงล่างเหมือนกัน
แค่นี้ครับข้อเปรียบเทียบครับแต่ละอู่ผมว่าก็มีข้อดีแตกต่างกันไปแล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบอันนี้คือว่ามันเป็นหุ่นยนต์มันดูทันสมัยมันดูแบบว่าเหมือนว่า
ใช่
พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าเป็นเพื่อรถเพื่ออะไรก็คือ ยังไงล่ะรถปีใหม่กว่าประมาณนี้มันดูแบบทันสมัยกว่า
คือเวอร์ชันใหม่กว่า
ไม่ลื่นนะเพราะว่าถ้ามันเป็นกลมๆอ่ะเอาเกี่ยวมีโอกาสลื่น
อ่า เขากัดลื่นแต่อันนี้
แต่เงี้ยเหยียบเต็มเท้า
ฮะนี่ถูกต้องเลยแต่คนที่เป็นช่างจะมาว่าคือมันรับเต็มหน้าเท้าถูกต้องไหมครับ
ไม่ครับผมขึ้นลื่นมาคันเดียว
อ๋อเหรอ
เลยรู้
ความแข็งแรงความหนา
อันนี้ก็2 มิลเลยเนี่ย
ครับครับใช่ ข้างในอะครับ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
ก็ติด เขาเรียกว่าติดตะแกรงกันใช่ไหม
ใช่คือเวลาซ่อมหมายความว่าวันหนึ่งครับตะแกรงพวกนี้เราต้องเปลี่ยนเราต้องซ่อมอยู่แล้วนึกออกไหมครับ
ครับผม
หมายความว่าเราก็เปิดอันนี้ออกเพื่อจะซ่อมบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น
อืม
ใช่แต่ไม่เกี่ยวกับการติดตู้ติดตูดไม่มีอันนั้นไม่ใช่แต่อันนี้คือเราเผื่อการซ่อมบำรุงของลูกค้าเพราะอันนี้ต้องถอดอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ4,000กว่าไร่4,000 กว่าไร่ลูกค้าต้องซ่อม
อ๋อ อ๋อ
แต่ คนอื่นอาจจะไม่มีแต่ของผมนี่เตรียมสำรองให้กับลูกค้าลูกค้าซ่อมใช่ไหมครับอันนี้ก็แค่พอ มีหน้าที่แค่เก็บข้าวถูกต้องไหม เหมือนเดิมครับ นี่เองใช่ไหมเนี่ยมีทั้งสองฝา อันนี้คือก็อันนี้ก็เป็นอีกที่เราคิดว่าทำยังไงให้ลูกค้าซ่อมง่ายบำรุงรักษาง่ายดูแลง่าย นะครับ ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างคือเป็นลังเครื่องมือตรงก็เป็นลังเครื่องมือยกขึ้นมาครับ เป็นลังเครื่องมือ อันนี้ก็เป็นสามารถวางแก้ววางขวด วางแก้ววางขวด แล้วตอนนี้นะ
แต่นี่มันเข้าง่ายนะ
ทั้งเก่ง อันนี้เข้าง่าย
เข้าง่าย
ถ้าแกะอันนี้นะครับ มีอะแดปเตอร์เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้สองเครื่องนี่
ไม่เคยเห็นเจ้าไหนนะซื้อเรายังไม่สังเกต
นี่ฮะ มีอะแดปเตอร์
เหมือนรถยนต์เสียบปุ๊บแปลงไปชาร์จได้ด้วย
ใช่เขาแปลงไฟมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม ชาร์จโทรศัพท์ได้สองเครื่องเรามีอุปกรณ์แถมให้ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟถ้าจะบอกใช้ไปกี่ชั่วโมง กี่พันไร่ เหมือนแมคโครครับ ใช้ไปกี่ชั่วโมงกี่พันไร่นะครับและอันนี้ก็จะเป็น ไฟชาร์จไม่ชาร์จไฟชาร์จไม่ชาร์จ อันนี้ความร้อนไฟชาร์จไม่ชาร์จ นะครับอันนี้ก็คือชั่วโมงรอบที่เราเร่งเครื่อง เร่งรอบที่เท่าไหร่
ล็อกเครื่อง
รอบเครื่องหมายความว่าของเราจะเกี่ยวอยู่ที่พันหนึ่งพัน1,000 1,100 1,200มันก็จะมีตัวเลขบอกว่าเราจะเร่งเครื่องไปที่รอบที่เท่าไหร่ ใช่นะครับอันนี้เราก็จะมีเป็นบอกอันนี้เป็นระบบดิจิตอลใช่นะครับ ครับลองนั่งลองนั่งลองนั่งนะ
อันนี้ไม่โคเลยเนี่ย
อ่ะฮะถูกต้องครับ ทำเหมือนแมคโครถูกต้องเลยใช่เลย
ตัวเดินเนี่ยปกติมีแค่ตัวนี้เนี่ย
อืม
แต่อันนี้ก็แบบตัวลุก
ใช่ ใช่เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนแมคโครใช่ใช่ครับ อันนี้ของเราข้างหน้าก็จะกว้างเอาไว้ อเนกประสงค์แต่สมมุติว่าสมมติเธอนั่งคล่อมนะครับนั่งคล่อมก็สามารถเป็นที่นั่งได้อีกและข้างล่างก็เป็นรางเครื่องมือและข้างล่างก็เป็นกล่องไฟนะครับประมาณอย่างนั้นใช่
การเดินทรงเดินสายก็คือเขาระบบบริษัทอ่ะเขาก็แบบ มันต้องผ่านอ่ะมี QC มีอะไรที่ต้องผ่านอ่ะ
ถูกต้องครับใช่อันนี้นี่เธอดูสายไฟช่างเก่งดูสายไฟครับ
ครับ
เขาเรียกเป็นสายไฟเธอไม่ต้องที่อะไรไหมมาสายหุ้มฉนวนเห็นไหม
ครับผม
มันไม่ได้เป็นเส้นใครเส้นมันแล้วมามัดกันเป็นปุ้มแล้วก็เอามาต่อไม่ใช่ของเราเป็นเส้นใครเส้นมันเลย
อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่เป็นมาตรฐาน
เห็นไหม เห็นไหม
มาตรฐานของบริษัท
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าต่อเองใช้เองอะไรอย่างเงี้ยนี่
ถูกต้องครับถูกต้องใช่เลย
มีกระจกด้วย
มีใช่มีกระจก
เห็นแล้วนะลองมองไงเห็นแล้ว
แล้ว
เออกระจกมองใช้งานได้ด้วยนะเนี่ยใช้งานจริงเลยล่ะ
แล้วผมก็มีกาดเลดครอบไว้ให้กันแตกอะไรอย่างเงี้ยครับกันขี้โคลนอะไรเงี้ยเห็นไหม
อืมเจ้าอื่นผมไม่แน่ใจผมไม่เคยเห็นหรือไม่ได้สังเกต
ใช่ไหม ลองดูลอง
เนอะ
เราใส่รายละเอียดช่างเก่งนึกออกไหมเราใส่รายละเอียดให้กับลูกค้า
นี่มองขึ้นเทรลเลอร์
ใช่
ถูกต้องครับนะถูกต้องเลยมองตอนขึ้นเทรลเลอร์
เออใช่
รถเราอย่างนี้คนเดียวสามารถทำงานได้เลยคือขับเทรลเลอร์ได้ขับรถเกี่ยวได้ไปคนเดียวครับจบเลยแล้วเนี่ย ไอ้อุ้มไอ้ท่อเนี่ยนะท่อเนี่ยนะครับหมายความว่าเวลาปล่อยข้าวขึ้นมามันจะกลางอุ้มพอดีเลย
ครับ
คือมันจะกึ่งกลางไม่ต้องใช้คนเอามาเกี่ยโน่นเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ
อ๋อ
ของเรามันจะกึ่งกลางถังพอดีเราคำนวณไว้ข้าวมันก็จะพูนตรงกลางแล้วมันก็ เข้ามุมพอดีเลยคือมันก็ไม่ต้องมีคนเกลี่ย เนี่ยนี่คือการออกแบบตามหลักวิศวกรรมของเรา
อ๋อ แต่กระจกเขาดีว่ะ เวลาถอยเวลาอะไรเนาะ ดีนี่ข้อดีของบริษัทคืออย่างเงี้ยมาตรฐานด้วย อะไรที่จำเป็นที่ต้องมีต้อง
จำเป็น
เขามี
อันนี้จำเป็น
ดีไม่ดีอนาคตมีไฟยกเลี้ยวด้วยนะ
<laughs> อะไรนะ
ไฟยกเลี้ยว
อพยพ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเออใช่
เดี๋ยวไม่ได้ใช้หรอก แต่ของจำเป็นนะมีทำมาให้หมด
ความจำเป็นใช่
เนี่ยครับดูแล้วก็มีความเป็นมาตรฐาน อย่างว่าบริษัทก็คือเขามีความมาตรฐานอยู่แล้วเนาะดูรวมๆคือมาตรฐานอยู่แล้วครับแล้วแต่คนชอบดีกว่าเพราะทุกค่ายเขาดีดีหมดเขามีประสบการณ์หมดทุกค่ายกันแล้วแต่ว่าเราคุ้มไหมอย่างผมเฮ้ย ค่ายอื่นไม่มีค่ายนี้เขามีกระจกอะไรเงี้ยคือมันจะมีจุดเด่นของแต่ละค่ายที่ไม่เหมือนกันอยู่ที่การใช้ของเราว่าเราจะชอบ แบบไหนนะแล้วอีกอย่างข้อดีเขาดาวสับ คุยกันด้วย
วันนี้นะครับต้องบอกว่ารถเรามีสินเชื่อระบบสินเชื่อรองรับนั่นหมายความว่าลูกค้า บางคนต้องการขยายกิจการ
ครับ
ช่างเก่งอาจจะมีคันหนึ่งแล้วสองคันอยู่แล้ว
ครับ
บางทีบอกว่าโอ้มีเงินไม่กี่แสน
ครับ
เนี่ยครับใช้เงิน300,000กว่าบาทเริ่มต้น300,000กว่าบาท
ออกได้แล้ว
ก็ออกรถได้แล้วคือเอาไปขยายเอาไปคุมพื้นที่ไปทำงาน
ครับ
นะครับเนาะหรือใครที่เขาเรียกยังไงอ่ะ มีเยอะๆมีเยอะๆเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร อยากจะเสียดอกน้อยอะไรเงี้ยมันก็มาคุยกันได้หลายเงื่อนไขคือเงื่อนไขไหนก็แล้วแต่คุณลูกค้าที่อยากได้ขอให้คุณเสนอมาขอให้ไปที่ปรึกษาแต่ให้รู้ว่าของเรา
อ่ะ
ใช้เงินเริ่มต้น300,000กว่าบาท ก็สามารถออกรถได้แล้วส่ง5
ออกได้เลย
ปี
แต่ส่วนมากก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่ง
ส่วนใหญ่ทั่วไปก็ครึ่งหนึ่งแต่ของเราหมายความว่าคือวันนี้ครับถึงแม้จะเป็นผู้ประกอบการใหม่ถ้าเครดิตดีครับ300,000กว่าบาทก็เอารถไปใช้ได้เลย
ครับผม แล้วที่บอกมือสองถ้าอะไรก็มีด้วยใช่ไหม
มีครับผมก็จะมี พอดีทำสินเชื่อมันก็ต้องมีมาเข้ามาบ้าง
อ่า
เข้ามาบ้างมือสอง
เข้ามาบ้าง
<laughs> มือสองก็คือแต่มือสองของโรงงานของเราข้อดีคือหนึ่งผมเอามาบิวให้ใหม่
ตรวจเช็คใหม่ทั้งหมด
เอามาลื้อให้ใหม่เอามาเช็คให้ใหม่ซ่อมออกไปพร้อมใช่ไหมคุณลูกค้าซื้อไปผ่อนได้ด้วยนะมือสองผมก็ผ่อนได้ด้วยเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลย
อืม
อ่า
อันนี้คือข้อดีของระบบบริษัทนะ แล้วก็จะมาไม่มีว่าโทรไปปุ๊บถ้าสมมติเป็นบางอะไรนะบางที่อะไรโทรไปโอ้ยยังไม่ว่างไม่ว่างแต่ทางบริษัทคือเขาจะจัดหาคนมาดูแลของเราก็ข้อดีเขาก็มีเยอะนะแต่ผมชอบที่มันเป็นบริษัทดูที่มันเตะตาดูทันสมัยเนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าผมจะอยากได้รถผมจะสั่งนานไหมหรือมีรถเลย
รถสั่งผลิตหมดครับแต่ของผมมันเป็นโรงงาน
ครับ
มันจะแยกลายผลิตลายผลิตช่วงล่างลายผลิตตู้นวดลายผลิตหัวเกี่ยว
อืม
ลายผลิตตู้นวด
ครับ
แล้วลูกค้าสั่ง เอามาประกอบเป็นคันคันใช้เวลา 20-30 วัน
ก็ประมาณไม่เกินเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้รถละ นะครับ
ก็ไม่นาน
นะนั่นหมายความว่าแต่ครั้นี้พอลูกค้าทำไมต้องเนี่ยต้องเอาไปขึ้นคิวขึ้นคิวขึ้นคิว
ครับ
รถมันออกได้ทุกวันออกได้ทุกวันแต่ขึ้นคิวแต่หมายความว่าหนึ่งคันนับตั้งแต่วันที่เริ่มผลิต
ครับ
จนออกมาเป็นคันเดือนหนึ่งเพราะว่าในกระบวนการมันมีแยกลายผลิตอยู่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคิวไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีคำว่าผลิตไม่ทันเรามีผลิตไม่อั้น
ผลิตไม่อั้น
เพราะอย่างที่มันเป็นลายการผลิตครับคือเราแยกผลิตแล้วเพียงแต่ว่าเราเอามาเลือกเอามาประกอบกันสมมติอย่างตัวนี้กับตัวนี้ครับช่วงล่างเหมือนกันเรามีช่วงล่างอยู่แล้วแค่ตู้มันต่างกันเอาอะไรมันต่างกันก็เอามาก็ผลิตไม่กี่วันเพราะแรกก็ที่สำคัญมันเป็นงานน็อกดาวน์มันเป็นงาน
ใช่
จับประกอบถูกต้องไหมครับเราไม่ได้มาเชื่อมทีละตัวตะกี้จะเชื่อมนะทำท่าเชื่อมนะแป๊บเนี่ย
ใช่ ถ้าใช่คนเชื่อมนะ
อ่า
จากผมเคยแบบมีลูกหนึ่งลูกน้องนะเดี๋ยวไม่มาบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างแต่เครื่องจักรมันไม่บ่น
ครับ เอ อ ใช
เราสั่งปุ๊บตอนไหนมันก็ทำ
่ ใช่
แต่คนเนี่ยมันไม่ทำ
โอ้โหแม่งมาคือทะเลาะกับเมีย
ไม่อะ
มาถึงที่มาคว้างปังใช่ไหมอ่ะ
อืมเหมาไม่ทำอีกแล้ว
เจอมาใช่ไหม
เจอดิ
<laughs> นะครับ นั่นคือปัญหาเนี่ยแต่แล้วทำไมเราต้องพัฒนาเอาใช้เครื่องจักรมา เราต้องการหนึ่งคุณภาพ
ครับ
เมาค้างมาคุณภาพได้เท่าเดิมไหมลูกน้องเรา
ยากครับ
ถูกต้องไหมแต่เครื่องจักรเขายังเป๊ะเหมือนเดิม
ใช่
ถูกต้องไหมครับ เครื่องจักรยังเป๊ะเหมือนเดิมเลย
จะบ่นจะด่าไงก็ทำงานเหมือนเดิมแต่เราไปบ่นลูกน้องดิ
ใช่ บนระวังเถอะระวังเลยครับ
ไม่เหมือนทำไม่เหมือนเดิมแล้ว
เพิ่มระวังยาวไปอีกปะก็ไม่รู้
บริษัทก็จะดีกว่าครับเป็นทางเลือกก็ทุกค่ายก็ดีหมดครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบค่ายไหนนะครับผมก็ให้ ลูกค้าดูเองครับลูกค้าตัดสินใจเองครับผมก็ไม่สามารถไปตัดสินใจแทนใครได้ว่าชอบค่ายไหนครับเนาะผมก็มี ดีทุกค่ายผมชอบทุกค่ายแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อทุกค่ายว่าแค่นี้ครับเนาะเดี๋ยวสนใจก็ติดต่อมีเพจมี Facebook อะไรดูไหม
ได้ครับก็ ถ้ายังไงก็สามารถโทรหรือ add ไลน์มาคุยกันนะครับเนาะที่เบอร์ไม่บอกนะครับ 081 962 7415 นะครับผมส่วนผมก็จะมีเพจ รถเกี่ยวข้าวเทมโก้
ครับผม
นะครับแล้วก็แต่ของผมก็จะเป็น by DJ ต้นไม้
ฝากไว้ตัวเลือกครับสำหรับรถเกี่ยวเทมโก้ครับเป็นงานบริษัทนะครับ
ยินดีให้บริการขอบคุณครับ